ความมั่นคงเกิดขึ้นเพราะพี่รับภาระหนี้สินซีเคถึงไม่ชอบให้คนซื้อบ้านซื้อรถ พอ you ซื้อบ้านซื้อรถปั๊บ you ติดหนี้พอ you ติดหนี้ปั๊บวันหนึ่งอยากจะสร้างธุรกิจ วันหนึ่งอยาก take ความเสี่ยง you ไม่กล้า you จะอยู่แต่ในกรอบ เพราะว่า you รู้สึกว่า you ต้องมีความมั่นคงในการผ่อนบ้านผ่อนรถ แต่ชีวิตอะตัวเองอะโคตรทุกข์ทรมานเลย พี่ลองถามคนที่ผ่อนบ้านอยู่สิ เขาจะตอบเหมือนซีเคทุกคนเลย แม่งกูไม่น่าซื้อแม่งเลย จริงๆหนึ่งคือมันเป็นการลงทุนที่ไม่ดีเลยสองสิ่งที่ you เสียคือเวลาของ you you ไม่สามารถ take ความเสี่ยง you ไม่กล้า ใจของ you เสียไปกับหนี้สินมาแล้วอะแต่ละคนที่ซื้อบ้านซื้อรถแล้วนะครับก็ขายครับเอาเงินสดมาทำอะไรที่ตัวเองรักจริงๆดีกว่าชีวิตเรามีแค่รอบเดียวอะชีวิตเราไม่ได้มีเพื่อบ้านหลังหนึ่งเราอยากที่จะสร้างอะไรสักอย่างในก่อนเราตายอะไอ้เชื่อว่าทุกคนคิดอย่างนั้นนะแต่ถ้า you เป็นคนแก่ที่ไม่มีภาระ you ยังเป็นเด็กได้ จริงๆจุดที่บอกว่า you แก่หรือไม่แก่มันคือ you มีภาระหนี้สินหรือเปล่าแค่นั้นเองถ้า you มีลูก of course เป็นหน้าที่ของ you you ต้องจ่ายค่าเทอมให้ลูก you ต้อง make sure ลูกมีข้าวกิน you make sure ลูกมีบ้านหลังหนึ่งให้อยู่ ที่ถึงบอกว่าถ้า you อยากตามความฝันตัวเองอะ you ไม่ควรซื้อบ้านซื้อรถมีลูกแต่งงาน you ควร chase ความฝันของ you ก่อน ถ้า you ดูแลตัวเองไม่ได้อะ you ดูแลคนอื่นยังไงอะ